สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนถักดอกตัวนี้ ไว้สำหรับทำชิ้นงานอื่นๆนะคะ ไหมที่ครูใช้จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ เข็มจะเป็นเข็มสองหัวเบอร์สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์ ตามถนัดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่โซ่เจ็ดนะคะเมื่อได้เจ็ดห่วงแล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลมโดย เอาเข็มมาแทงช่องแรกนะคะที่เราทำโซ่ พันขึ้นมาแล้วก็พันควักออกไปให้หมดเราก็จะได้วงกลมแล้ว ต่อมาเราจะเริ่มต้นด้วยโซ่สามนะคะพันแล้วก็แทงลงมา ช่องนี้ นะคะ พันดึงขึ้นมาแล้วก็พัน ดึงออกทีละสอง จะได้แบบนี้นะคะเราจะทำให้มันได้สี่ขา โดยที่เรานับโซ่สามที่เราเริ่มต้นนี้ด้วยนะคะ เมื่อเราครบสี่แล้วโซ่เก้า เมื่อเราได้เก้าแล้วนะคะพันแล้วก็แทงลงมาช่องเดิมเนี่ย ทำอีกสี่ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อครบสี่แล้วโซ่เก้านะคะ แล้วเราก็พันแทงลงมาเหมือนเดิม เราจะทำให้ได้ทั้งหมด สี่ สี่ดอกนี้ นี่นะคะเราจะทำให้ได้ทั้งหมดสี่ เมื่อเราได้สี่ดอกแล้วนะคะเราจะจบดอกที่สี่โดยโซ่เก้าแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ ก็เป็นอันจบหนึ่งแถว นะคะ แถวต่อมาเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่สาม พันหนึ่งครั้งแทงลงมาตรงนี้ พันควักขึ้นมานะคะแล้วก็พันควักดึงออกหนึ่งครั้งค้างไว้ ค้างไว้อย่างนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมพันแทงลงมาตรงช่องนี้ พันควักขึ้นมาแล้วก็พันควักดึงออกสองค้างไว้ พันแทงลงมา มันจะมีอยู่สี่ขาใช่ไหมคะนับโซ่ด้วยเมื่อเราทำได้ครบสี่แล้ว นะคะ พอได้ครบสี่แล้วนะให้พันแล้วก็ดึงออกให้หมด จะได้แบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้เราโซ่ห้า พันแทงลงมาตรงนี้ นะคะแล้วก็พันดึงขึ้นมา พันดึงออก สองค้างไว้ เราจะทำอย่างนี้สามครั้ง เมื่อครบสามแล้วให้มาให้เราพันแล้วก็ดึงออกมาให้หมด นะคะเราจะได้แบบนี้ โซ่สามค่ะ แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะพันแล้วก็แทงลงมา ดึงออกไปค้างไว้ สามครั้งใช่ไหมคะ สอง สาม เมื่อครบสามแล้วก็พันแล้วก็ดึงออกมาให้หมด โซ่สาม เราจะทำให้ได้สี่นะคะสี่ดอกเล็กๆเนี่ย เมื่อเราได้สี่แล้วนะคะเราจะมาลงตรงนี้ให้เราโซ่ห้า นะคะพันแล้วก็แทงลงมาตรงนี้ ครั้งที่หนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะคะ แทงลงไป ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่เมื่อครบสี่แล้วให้เราพันแล้วก็ดึงออกให้หมด โซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็กลับมาทำเหมือนเดิมเหมือนตัวนี้นะคะ พันแทงลงไป นับหนึ่ง สอง สามดึงออกให้หมด โซ่สาม พันแทงลงมานับหนึ่ง สอง สาม โซ่สาม เมื่อเราได้ครบสี่แล้วโซ่ห้า นะคะแล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะพันแทงลงมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งครบสี่แล้วก็พันดึงออกให้หมด โซ่ห้าค่ะ อ่าทำเหมือนเดิม เราทำวนมาแล้วเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็แทงลงมาตรงนี้ อ่าก็เป็นอันจบแถวนี้ เราจะเริ่มแถวใหม่ด้วยโซ่ห้าค่ะ แทงลงมาตรงนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ แทงลงมาช่องนี้ อ่าโซ่ห้า คราวนี้นะคะเราจะมาอยู่ตรงนี้จะสังเกตตรงนี้ อันนี้จะมีสี่ดอกแต่เราจะพอถึงดอกที่สองตรงนี้ทำโซ่ถึงดอกที่สองตรงนี้นะคะ ให้เราพัน แทงลงไป พันแล้วก็ดึงขึ้นมา เอาออกสองค้างไว้ พันแทงลงไป พันดึงขึ้นมาเอาออกสองค้างไว้ครั้งที่หนึ่ง อ่ะครั้งที่สองสิเนาะครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ พอครบสามครั้งดึงออกให้หมด โซ่ห้า ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงช่องเดิมนี้ นับหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ดึงออกให้หมด เราก็จะได้แบบนี้ โซ่ห้าค่ะ แถวนี้เราจะโซ่ห้าตลอดเลย ลงตามช่องที่มีให้ลงเลยนะคะ พอมาถึงตรงดอกมันตรงนี้นะคะ ให้เรานับดอกที่สองตรงกลางนี้ ทำแบบนี้ นะคะ โซ่ห้าก่อน พันแทงลงมา นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ดึงออก โซ่ห้า ทำอีกหนึ่งครั้งในช่องเดียวกัน โซ่ห้าค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ข้ามนะ ข้ามไปเลย ทำโซ่ห้าข้ามไปเลย เราทำโซ่ห้ามาจนสังเกตดูนะคะ ตรงดอกตรงนี้ ดอกเล็กๆเนี้ยสี่ดอก พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็ โซ่ห้า นับหนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะมาจบแถวกันที่โซ่ห้านะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้ เอาไว้ต่อทำเสื้อทำผ้าคลุมเตียงผ้าคลุมโต๊ะ หรือจะต่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ ก็จะได้ลายแบบนี้ ถักไม่ยากจนเกินไปเวลาต่อมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ช่องว่างระหว่างดอกมันก็จะไม่ค่อยมีถ้าเป็นลายนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ